น้องหายไปไหน อ้าว PS จัดการนะกำลังบวกกันอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
พี่ครับโพออนเทสตอนไหนครับ
โปออน โปออนเมื่อวาน น้องเขาหายไปเลยอะ โปออนอะ เมื่อกี้น้องเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปเลย หรือว่าน้องเขานอนไวนะครับที่ชื่อโปออนเมื่อวานพี่เห็น 3 ทุ่มนิดๆน้องเขาบอก น้องเขานอนแล้วอ่ะ เอ้ากำลังจะดูเอ้าเดี๋ยว อ๋อตอนนี้มีบวกครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหจัดไปแล้ว3คิวครับมาไปดูคนอื่นต่อครับ โอ้มีแต่คนบวกกันนะครับปุ๊บปุ๊บ นี่เป้นะครับอันนี้คือ เป้นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูสเต็ปเป้จัดไปครับโอ้โห โอ้โหอุ้ยอ้าวโดนข้างหลัง อ๋อมีคน อ๋อ ก <laughs> ลายเป็น PS นี่เองนะครับ <laughs> อ้าวน้องเขาโดดขึ้นมาแล้วนะครับบวกกันตรงนี้เลย ตรงนี้มีการบวกเยอะอ้าวโดดลงมาแล้ว โดดลงไปข้างล่าง เอามีระเบิด <laughs> นัวกันใหญ่เลยตรงนี้ วันยิงกันใหญ่ <laughs> วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ <laughs> อ๋อแซมเป้ผมไม่ได้เพชรอีกแล้วอ๋อเมื่อกี้พี่ดูอยู่ เรากำลังยิงกันอยู่แล้วมีคนมาแจมนะครับ เอ้าน้องเขาวิ่งไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ อ๋อน่าจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูคู่อื่นต่อครับอ้าวตรงนี้ก็มีบวกนะครับ ใช่หรือเปล่า ปุ๊บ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  หนูอ้วนบวกอยู่กับใครเอ่ย เอ้ากลายเป็นใครครับ อ๋อกลายเป็นหนุมานนะครับ โอ้ได้ไป4คิวแล้วนะครับ มาดู ZXC บ้างครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับสมาชิกแคลน อย่าลืมนะรางวัลมันเยอะนะครับถ้าพลาดแล้วพลาดเลยต้องรอเดือนต่อไปเลยนะครับ พี่จะจัดแค่เดือนละครั้งนะครับสำหรับสมาชิกแคลน อ๋อมณีแสงทองฝันดีครับฝันดีครับน้องเขาจะไปนอนแล้วนะครับ วันละพา15อ๋อ15อ๋อ น้องวันละพานี่ไง น้องเขาได้ไปคิวไป2คิวนะครับ ดูน้องคิงก๊อตบ้างครับ กำลังวิ่งหาคนอยู่นะครับมาดูโพไซดอนครับ โพไซดอนชื่อคุ้นๆ <laughs> ชื่อคุ้นๆนี่น้องเอ รักนะครับ2โคแลม2ครับ บีครูดยังคง1นะครับโนก็ซิล่า1ตอนนี้เหลือ10กรุ๊ป FF 2ปะป๋า2 <coughs> เป้อยากเข้าแคลนแบบไม่ต้องเทส ต้องเทสสิครับ <laughs> อุ๊ยหลังมีรูอ๋อมันมีรูเล็กๆอ่ะ น้องเขาเห็น มาดูน้องคิงก๊อตบ้างครับ อ๋อต้องไปเรียนครับพี่ราตรีสวัสดิ์ครับอ๋อราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับมณีครับสวัสดีครับ อ๋อแซมเป้ไม่มีบัตรสร้างห้องอ๋อถ้าไม่มีบัตรนี้ติดต่อน้องงงทีวีได้นะครับ น้องงงทีวีนะครับ อุ๊ยโอ้ไม่ทัน ติดต่อยังไงเหรอครับ อ๋อ น้องงงทีวีอ่ะ ไม่รู้น้องเขามีอะไรหรือเปล่ามี
พอดีโพออนเขาได้บัตรสร้างห้องเมื่อวานอะครับ
แอดเพื่อน อ๋อ อะไรอ่ะน้องงงทีวีชื่อในเกมเขาชื่อเต๋าอะครับ ชื่อเต๋าเต๋าแซดแซดอ่ะ เต๋าแซดแซดแซด3อันนะครับ แอดเพื่อนเข้าไปก็ได้ครับนี่ไง น้องงงทีวีน้องก็บอกUID ไปก็ได้ครับ หรือว่าบอกอะไรก็ได้เพื่อนๆจะได้รู้ อ๋อเพื่อนผมอ๋อโอเค น้องคิงก็อด2นะครับเดี๋ยวดูโนก็อดซิลล่าบ้างครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง สลิง อุ้ยไม่จบตานี้สิอันนี้เพิ่งตาที่4เองเดี๋ยวรอพี่แจกเพชรเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพี่แจกเพชรเสร็จก่อน น้องเขา วิ่งไปวิ่งมาน้องเขาวิ่งไม่นิ่งอ่ะ เล็งไม่ถูก แน่แน่ โหยิงยากเลย วิ่งละ ถ้าไม่นิ่งเราจะยิงยาก วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว เดี๋ยว6คนนะครับ อ๋อ ผมขอเทส11นะพี่ อ๋อได้เดี๋ยว พี่ได้จดไว้ก่อน เดี๋ยวแซมเป้ก่อนนะครับสำหรับ11 เบบี้ครูซ พี่จดอันดับไว้แล้วโอเคครับ ดู น้องเอมี3ครับตอนนี้เหลือ5คนนะครับ อ้าวคิงก็จัดไปอีก1ครับ3คิว โอ้กรุ๊ป FF จัดไป5 เอานกก็อดซิลล่าตอนนี้เหลือ4แล้วครับ เจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเข้าหัวไป2เม็ดเลย อ๋อใช่ครับ อ๋อได้5คิวเกือบ6คิว อ๋อ VVNZ เอาหลัง โอ้โห ต่างคนต่างคมนะครับ น้องคิงก็อต น้องเอครับ เอาเห็นแล้ว SVD น่าจะติดหินนะครับเมื่อกี้ อ๋อใช่ครับเดี๋ยวต้องรอพี่แจกเพชรเสร็จก่อนนะครับ น้องเขาเจาะใหญ่เลย โอ้โหมี M ด้วย มี M79 ด้วย อ๋อตามเมื่อกี้น้องเขาโดน M ไป ตอนนี้น้องเขาเลยมามี M คืน เป็นน้อง A นะครับ นี่นะครับ NRSMA กลุ่ม FF มี 5 เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับว่ามี 6 คิวไหมครับ โอเคไม่มีนะครับสรุปเป็นน้อง A รับรางวัลนะครับ แล้วออกจริง <laughs> โดนนะขอบวง
พี่ท้าพรุ่งนี้อโพโนไม่มารายงานตัวรับบัตรผมจะตัดสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณนะ อ๋อได้ครับได้ครับอ๋อน้องโปนอ่ะเมื่อวาน NRSMA
จริงแล้วพี่บอกแล้วไป
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอกแล้วพี่ผมมาจริงแล้วเมื่อกี้ตาย M79 เฉย
<laughs> น้องเลยมาใช้ M79 ต่อเลย <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ปืนพก ครับพี่ครับครับ
ครับ พี่เปิดเลขทีมแล้วนะครับอ๋อน้องแบ็คฮันเตอร์นี่เองเกาะแตก อัดตัว <laughs> อ๋อวีครูสวัสดี
ก่อแตกนัด ก่อแตกนัดละ100อ่ะพี่ MPD อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ เข้าเต็มเต็มเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเอก่อนนะครับ
พี่ผมขอเทสหนึ่งหนึ่งสร้างห้องนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องรอจบไอ้
สั่ง
ได้ครับ
ที่พี่แจกเพชรก่อนครับ
จบสั่งห้องกันครับ
ครับครับ
บอกเต๋าให้หน่อยครับอ๋อเดี๋ยวนะครับ
แต่ผมไม่มีบัตรนะพี่ผมขอซื้อกับงงทีวีนะ
อ๋อได้ครับได้ครับติดต่อน้องเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่
และกู
<laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ
บอกแล้วเมื่อกี้ได้ที่สองตาย M79
<laughs> ชื่อถูกต้องครับ
อยากได้เพจว่า
ผม อุ้ย ผมรอดูพี่ตั้งแต่6 โมงอะตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียนนะ
อ๋อครับผม
FC เนาะ FC เนาะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
FC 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 เก็บตังค์
<laughs>
ชอบตังค์ชอบตังค์
<laughs>
พี่ชูสองนิ้วให้กล้องดิสองนิ้ว
อ๋อ2 นิ้วเหรอ
ครับพี่
เฮ้2 นิ้ว <laughs> โหลดแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวใบเสร็จกำลังโหลดแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย เอาว่าเอาว่า
พี่ผมเหลืออีกรางวัลหนึ่งใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาอีก
อันนี้อันอันเอออันนี้ต้องสร้าง
โอเคเพชรไปแล้วนะครับ
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
เพชรไปแล้วโอเคครับผม
ครับ
ครับยินดีด้วยนะครับ
สร้างบัตรอีกกี่ห้องครับ
<laughs> รักกูรักกู
<laughs> น้องเขาดีใจ